กฎหมายแรงงานเนี่ยนะครับเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องการคุ้มครองแรงงาน
ครับ
มันไม่ได้หมายความว่าแรงงานทั่วไปอย่างเดียวนะครับ แรงงานสัมพันธ์รัฐวิสาหกิจอย่างเงี้ยก็มีกฎหมายของมันโดยเฉพาะ
ครับ อ่า
นะครับ ซึ่งกฎหมายแรงงานเนี่ยขึ้นอยู่กับ ผู้ใช้แรงงานแบบไหน
ครับ
นะครับโดยหลักเราจะมีกฎหมายแรงงานก็ที่เกี่ยวข้องคือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยการจ้างแรงงาน
อ๋อเรื่องของการจ้างงานครับ
ใช่ครับ กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องคุ้มครองแรงงาน
ครับ
นะครับกฎหมายแรงงานสัมพันธ์
ครับ
กฎหมาย รัฐวิสาหกิจแรงงาน
ครับ
สิ่งเหล่านี้นะครับแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับเราประกอบอาชีพในหน่วยงานไหน
ครับ
นะครับ แล้วก็ มันก็เป็นความรู้ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจทั้งหมดนะ
ครับ
คือเรื่องกฎหมายแรงงานนะครับ ต้องมีสัญญาว่าจ้างไหมพี่พจน์ ต้องตกลงกันเป็นหนังสือไหมตกลงจ้างทำงานเนี่ย
กฎหมาย เป็นเป็น เป็นเรื่องของกฎหมายสำหรับลูกจ้างกับนายจ้างไหมครับหรือยังไง
ใช่ครับ
อ๋อ
กฎหมายบอกว่าการว่าจ้างแรงงานเนี่ย
ครับ
คือจ้างแรงงานกับจ้างทำของแตกต่างกันนิดเดียวนะ จ้างทำของคือจ้างคนมาทำงานกันแต่เน้นผลลัพธ์ของงานความสำเร็จของงานเป็นหลักเช่นจ้างผู้รับเหมา
อ๋อ
ข้อตกลงแบบนี้คุณต้องทำงานให้เสร็จเบิกเงินได้งวดนั้นงวดนี้
ครับ ครับ
แต่จ้างแรงงานเนี่ยไม่ได้เน้นไปที่ว่าความสำเร็จของงานในช่วงนั้น
ครับ
แต่เน้นเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างลูกจ้างกับนายจ้างมีอำนาจมีคำสั่งมีสวัสดิการมี
อ๋อ
อะไรก็แล้วแต่งานอาจจะไม่เสร็จวันนี้ ก็ต้องมาทำต่อเป็นงานต่อเนื่องแบบนี้นะครับ
ครับ อ๋อ
ลักษณะแรงงานต้องเป็นงานต่อเนื่อง
ครับ
แต่ว่ากฎหมายแรงงานไม่ได้กำหนดวิธีการจ้างกันไว้
อ๋อ
กฎหมายแรงงานไม่ได้กำหนดวิธีการจ้างกันไว้ ดังนั้น นายจ้างลูกจ้าง จะว่าจ้างกันเนี่ย จะตกลงด้วยวาจาก็ได้
มีข้อตกลงของทางบริษัท
ครับ จะตกลงกันเป็นลายลักษรก็ได้
ครับ
นะครับถ้าสมมติว่าพี่พจน์จะจ้างผมไปขับรถ
ครับ
ให้เดือนละ 50,000 บาท
ครับ
มีสัญญาจ้างก็ได้ ไม่มีสัญญาจ้างก็ได้
อ่า
ครับ แต่ถ้าไม่มีสัญญาจ้างมันก็จะเกิดปัญหาในข้อตกลงว่า
ใช่ใช่
เอ๊ะแล้วที่บอกว่าให้ทำงานชั่วโมงเท่าไหร่
ครับ
หยุดวันไหนมันจะมานั่งถกเถียงกันใช่ไหมครับ
อ่า ครับจะมาขยับต่อ
มันก็ควรจะต้องมีสัญญาว่าจ้าง
อ่า
ชัดเจน สัญญาว่าจ้างเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเราเรียกว่าสภาพการจ้าง
อ๋อ
สัญญาก็สื่อสัญญานะครับและเงื่อนไขการทำงานเรียกว่าสภาพการจ้าง
ครับ อ๋อฮะ
ในสภาพการจ้างเนี่ยเป็นไปตามที่เราตกลงการจ้างแต่ตอนแรก
ครับ
ว่าตำแหน่งอะไร
ครับ
หน้าที่อะไร
ครับ
นะครับวันเวลาที่ทำงานยังไง ทีนี้สภาพการจ้างเนี่ย ก็ต้องคุยกันต่อว่า เปลี่ยนแปลงได้ไหม
ครับ
สภาพการจ้างโดยปกติเปลี่ยนแปลงไม่ได้
หมายถึงยังไงสภาพการจ้างเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ
สมมติ พี่พจน์อยู่ในฐานะที่เป็นครูใหญ่
ครับ
อยู่ๆรถครูพี่พจน์ไปเป็นภารโรงอย่างนี้ได้ไหมครับ
อ๋อ
ถ้าจะเปลี่ยนแปลงได้ต้องเป็นไปลักษณะเจริญก้าวหน้าของลูกจ้าง
อืมครับครับ
จากเสมียนเลื่อนไปเป็นผู้จัดการไม่ใช่จากผู้จัดการเลื่อนลงมาเป็นเสมียน
อ๋อ ก็มีการพัฒนาขึ้นไป
ใช่ครับ
ครับ
มันเคยมีนะครับ
ครับ
ว่า พอนายจ้างต้องการจะเปลี่ยนแปลงงานการจ้างลูกจ้างก็ บอกให้ลูกจ้างเนี่ยจากพนักงานขับรถ เลิกขับรถ แต่ไปอยู่โกดังส่งไปอยู่โกดัง
ครับ ครับ
เก็บ ยกของขึ้นรถแบบเนี้ย
ครับ
ถือว่าเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างถ้าลูกจ้างไม่ยินยอม
โอ้ผม
ทำไม่ได้
ผมเห็นนะได้มีข่าวกันออกแบบนี้เยอะเหมือนกัน
ครับ
กรณี
ถ้าลูกจ้างไม่ยินยอมไม่ได้เพราะฉะนั้น
อ๋อ
เงื่อนไขการจ้าง และสภาพการจ้างควรทำเป็นลายลักษณ์อักษร
ครับ
บันทึกกันนะครับ
อืม
ถ้าไม่บันทึกกันก็ไม่รู้ว่าตกลงกันยังไงถูกไหมฮะ
ครับ
ส่วน เรื่องที่ สำคัญที่สุดก็จะเป็นเรื่องของ การเลิกจ้าง
ครับ
สิทธิการลาต่างๆนะครับ
อ๋อ คือถ้ามีข้อตกลงกันว่าจะทำงานที่นี่บริษัทนี้ก็จะมีรายละเอียดกันว่า จะเป็นพนักงาน มีเรื่องของสวัสดิการ มีเรื่องของวันหยุดวันลา
ใช่ครับ
รายละเอียดต่างๆก็จะลงไปนะ
มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยไปอีกต่างหากนะครับซึ่ง
อ๋อ เป็นชายเป็นหญิงก็ต้องระบุกันแยกอย่างกันไป
ต้องแยกนะครับอย่างผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย
อืม
ทำงานไม่เท่ากันนะ
ครับ
ผู้หญิงห้ามยกของหนักเท่ากับผู้ชายก็มีนะครับแบบนี้
อ๋อ
หรือเด็กอย่างเงี้ยห้ามทำงานหนักเท่ากับผู้ชายผู้ใหญ่แบบนี้นะครับมันก็จะมีเงื่อนไข
ครับ ครับ
ทีนี้ในเรื่องของสิทธิการลา
ครับ
สิทธิการลาเนี่ยกฎหมายแรงงานก็กำหนดไว้ว่าลูกจ้างมีสิทธิ์ลางานได้
ครับ
นะครับสิ่งแรกคือที่เราไม่ค่อยอยากเจอบ่อยๆคือลาป่วย
ครับ
กฎหมายกำหนดว่า ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาป่วยเท่าที่เป็นจริง
ครับ
เพราะฉะนั้นคำว่าลาป่วยเท่าที่เป็นจริงเนี่ยกี่วันล่ะครับ อาจจะ5วัน10วัน30วัน1เดือน2เดือน1ปีก็ได้นะครับ
อ๋อ ครับ
ตามที่เป็นจริงก่อนนะ
ครับ
แต่ถ้าขี้โรคบ่อยๆเนี่ยเขาก็เป็นเหตุให้เลิกจ้างได้เท่านั้นเอง
อ๋อนั่นก็นี่เป็นเรื่องของการทำป่วยจนเลิกจ้างอ่ะ
ป่วยจะเลิกจ้างก็มีเพราะมันไม่มีประสิทธิภาพในการทำงาน
ครับ ครับ
เดี๋ยวก็3วันดี4เป็นไข้ทำให้งานเขาเสีย
อ๋อครับใช่ใช่ใช่
แต่ว่ากฎหมายว่าลูกจ้างมีสิทธิ์ลาป่วยเท่าที่เป็นจริงได้เพียงแต่นายจ้างจะจ่ายค่าจ่ายเงินเดือนให้ลูกจ้างหรือรายได้ให้ลูกจ้างเนี่ย
ครับ ครับ
เท่าที่เป็นจริงแต่ไม่เกิน30วันนั่นแสดงว่าทั้งปีคุณลาป่วยเกิน30วันคุณจะได้รับเงินแค่30วัน
ครับ ครับ
นะครับ รวมทั้ง เวลาลาป่วย
ครับ
กฎหมายบอกว่า ถ้าลาป่วยเกิน3วัน ต้องมีใบรับรองแพทย์
อ๋อ
มาแสดงด้วย
อ๋อใช่นี่
ทีนี้บางคนอ่ะ ลา1 วัน 2 วันนายจ้างบังคับให้มีรองแพทย์มาแสดง
ครับ
อย่างเงี้ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
อ๋อ
กฎหมายว่าต้อง3 วันขึ้นไป
ครับ
แต่ว่าเวลาทำงานนะมันก็ตอบยากนะ
เดี๋ยวนี้มาไปหาหมอทีไรก็ต้องขอใบรับรองแพทย์
วันเดียว2 เดียวนายจ้างวัน2 วันนายจ้างก็ต้องขอใบรองแพทย์
ขอใบรับรองแพทย์
ใช่ไหมครับ
ครับ นี่สรุปเป็นเรื่องของกฎหมายแรงงานนี่ถ้าเกิด
อ๋อ กฎหมายแรงงาน
ว่าไปพัฒนาความรู้ต่างๆนี่ได้ไหมเนี่ยลาไปรับพัฒนาความรู้เนี่ย
ได้สิครับ
อ๋อ
ไปพัฒนาความรู้ลาได้เพราะกฎหมายให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาไป
อ๋อ
พัฒนาความรู้หรือศึกษาต่อทั้งที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กรหรือส่วนตัวของลูกจ้างก็ได้นะครับ
โอ้ก็คือไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องทางลบอย่างเดียวนะก็มีทางบวกกับตัว
มี
เป็นเจ้าแรงงาน
ลาไปทำหมันลาไป กิจธุระอันจำเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ อืม
ลาไป ฝึกอบรม
ครับ
อย่างที่ผมคุยเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
ลาไปรับราชการทหารก็มีนะครับ
ครับนี่เป็นเรื่องของกฎหมายแรงงานคร่าวๆกันก่อนฮะเกริ่นให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับทราบว่า
ครับ
92.5 อาสาช่วยประชาชนวันนี้วันที่ 1 แรงงานวันแรงงานแห่งชาตินี่เอาบรรยากาศเรื่องแรงงานมาพูดคุยกันก่อนเพราะฉะนั้นเอายกกฎหมายแรงงานมาคุยกันไปด้วย